อัปเดตกันหน่อยฝีดาษวานรนะคะ ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขโดยนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค ท่านก็ออกมาระบุนะคะ หลังประชุมผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าตอนนี้พบผู้ป่วยติดเชื้อฝีดาษลิงเนี่ยเป็นรายที่ 3 แล้ว
ครับ
นะคะ เป็นชายชาวเยอรมันอายุ
ครับ
25 ปี เข้ามาประเทศไทยเมื่อ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมา แล้วก็อยู่ที่ภูเก็ต แล้วก็แจ้งว่าเดินทางมาท่องเที่ยว
ครับ
ก็ไปเจอว่ามีอาการ พบว่ามีอาการไม่นานพอเข้าประเทศไทยคาดว่าเป็นการติดเชื้อจากต่างประเทศ เนื่องจากเป็นระยะฟักเชื้อของโรคก็คือ 21 วัน ขณะที่กำลังติดตามผู้สัมผัสใกล้ชิดกันอยู่นะคะ ซึ่งชายคนดังกล่าวก็พบว่ามีอาการไข้ต่อมน้ำเหลืองโตผื่นขึ้นที่อวัยวะเพศก่อน จากนั้นก็ค่อยๆขึ้นตามตัว ก็สอดคล้องกับข้อมูลขององค์การอนามัยโลกนะคะ ที่ระบุว่ามักจะเจอตุ่มผื่นขึ้นที่อวัยวะเพศเนี่ย 98% แล้วก็จะมักพบในกลุ่มชายรักชาย
ครับ
สถานการณ์ล่าสุดประเทศไทยตอนนี้คุณผู้ฟังผู้ชมคะ ประเทศไทยพบผู้ติดเชื้อฝีดาษลิงรวม 3 คนค่ะ โดย 2 คนแรกเป็นชายต่างประเทศอีก 1 คนเป็นคนไทย ทั้ง 2 รายแรกนั้นอาการดีขึ้นไม่ต้องกินยาต้านไวรัสค่ะ ส่วนรายละเอียดของชายติดเชื้อรายที่ 3 ทางภูเก็ตจะมีการแถลงรายละเอียดนะคะ ส่วนเรื่องของวัคซีนก็มีการประสานกับองค์การเภสัชกรรม สั่งซื้อเข้ามาประเทศไทยคาดว่าจะมาถึงในเดือนนี้แหละ
ครับ
นะคะ โดยการฉีดวัคซีนก็จะเน้น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือบุคลากรทางการแพทย์ที่ทำงานในห้องปฏิบัติการ และกลุ่มที่ 2 คือผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยไม่เกิน 14 วันค่ะ
ครับ